ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องสำนวนและคำพังเพยกันจ้า สำนวนแรกนะจ๊ะ กบเลือกนาย หมายถึงการช่างเลือก ช่างสรรหา เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่ตนหวังหรือมีความต้องการ เป็นคนเลือกมาก แต่ท้ายสุดกลับได้ของที่เราไม่ต้องการหรือไม่มีค่าอะไรเลย ก็อาจจะเปรียบกับวันนี้มีเพื่อนเราสองคนมาชวนเราไปเที่ยวที่บ้าน เราก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะไปกับเพื่อนคนไหนดี ผลสุดท้ายเพื่อนทั้งสองคนก็ไม่รอเราต่างกลับบ้านไป เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวบ้านใครเลย ก็เหมือนกับเราทำตัวเป็นกบเลือกนายนะจ๊ะ สำนวนต่อไปกระดังงาลนไฟหมายถึงผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานมีชีวิตคู่มาแล้ว จะมีเสน่ห์พอรู้ชั้นเชิง รู้วิธีการดูแลฝ่ายชาย ก็เขาจะเปรียบว่าผู้หญิงที่เคยมีแฟนมาแล้วเนี่ย จะรู้จักนิสัยผู้ชายว่าเป็นยังไง รู้ว่าชอบอะไร แล้วก็จะคบกันได้นาน เปรียบกับผู้หญิงที่ไม่เคยมีแฟน ก็อาจจะทนผู้ชายไม่ได้ อาจจะเลิกกันง่ายขึ้นนะจ๊ะ คำสำนวนต่อไป คิงก็ราข่าก็แรง หมายถึงต่างก็จัดจ้านพอๆกัน ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ร้อนไม่ยอมลดละให้แก่กัน ก็เหมือนเรากับเพื่อนเนี่ย ทะเลาะกัน ไม่มีต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลงให้แก่กัน ก็เหมือนเรากับเพื่อนเนี่ย ขิงก็ราข่าก็แรง สำนวนต่อไป ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึงการลงทุนลงแรงจำนวนมาก แต่ได้รับผลตอบแทนนิดเดียว ก็อย่างเช่น ถ้าเราลงทุนเปิดร้านขายน้ำ ลงทุนไปเป็นหมื่นเลย แต่ได้กำไรมาแค่ สองสามร้อย ก็เหมือนกับเราลงทุนเนี่ยจำนวนมาก แต่ได้กำไรได้ผลลัพธ์นิดเดียว ก็ได้ไม่คุ้มเสียนะ ต่อไป สำนวนคดในข้องอในกระดูก หมายถึง เชื่อและไว้วางใจไม่ได้ มีสันดานฉ้อฉลคดโกง เขาก็เปรียบเหมือนกับคนที่นิสัยไม่ดี มีนิสัยฉ้อฉล ชอบขี้โกงคนอื่น ชอบขโมยของคนอื่น เป็นคนไม่ดี สำนวนต่อไป กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ หมายถึงกว่าจะได้ผลดังประสงค์ ก็ต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อน ก็ระหว่างที่เราจะประสบความสำเร็จระหว่างทางเราอาจจะเสียอะไรบางอย่างไปก็ได้ สำนวนต่อไป เด็ดบัวไม่เหลือใย หมายถึงตัดขาดญาติมิตรกันโดยเด็ดขาด ก็อาจจะหมายถึงยกตัวอย่างเช่นเรากับเพื่อนเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงมาก จนเพื่อนโกรธมากบอกตัดขาดเลิกคบเป็นเพื่อนกับเราเด็ดขาดจะไม่คบกับเราอีกแล้ว นี่คือเด็ดบัวไม่เหลือใย ต่อไปปอกกล้วยเข้าปาก หมายถึงอะไรที่ง่ายๆสะดวกสบาย ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณครูให้การบ้านมาง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย สำนวนต่อไปอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หมายถึงอดใจไว้ก่อน เพราะหวังสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้า ก็อย่างเช่นถ้าเราอยากกินมะม่วงหวาน เราก็ต้องรอให้มันสุกก่อน ไม่ใช่เด็ดลงมาก่อน ถ้าเด็ดลงมาก็อาจจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวที่ยังไม่สุกก็ได้ ต่อไปผักชีโรยหน้า หมายถึงการทำความดีเพียงผิวเผิน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นพรุ่งนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าจะมาตรวจห้องนะ ต้องทำห้องความสะอาดห้องแต่วันนี้เลย แต่เราก็ไม่ยอมทำ พอใกล้ๆแม่จะมาแล้วเราค่อยรีบๆๆเก็บทำนิดเดียว เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้าจ้า วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ